ถือไป ยกกันนะยกขึ้นมาเอ็ดแล้วเอ็ดแล้วเดี๋ยวเอ็ดแล้ว ชูขึ้นมาเลย ชูขึ้นมาเลย สวัสดีครับ FC และก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมกับผมสาโรจน์วิถีใต้กันแล้วนะครับ ก็วันนี้เรามาจอดปลากัดกันแล้วนะครับมากันสองคน เดี๋ยวให้เล่ว่าเป็นเคยนะครับผม ก็คือครบนี้เองนะครับครบนี้เองเดี๋ยวเราเข้ากลางในตรงนู้นนะครับผมเพื่อจะเจอโฟงมั้งวันนี้ มา ตรงนี้เลยครับน้องบอลนี่แหละ ตีมาเลยแล้วนี่ มาแต่ตัวเดียวเดินโฟงอะไรเขาเพิ่ง นี่ ตรงนี้ผมเคยมานะครับวันนั้นคนตก วันนี้ก็เอาแล้ววันนี้คือปลาคือพ้นกันแล้วมานี่ใจรักตีจบจริง มาได้เปรี้ยงๆวันนี้เดี๋ยวโตอีโตกันละ เดี๋ยว มาแล้วตรงนี้ก่อน นะครับมาแล้วฝั่งนี้ก่อน นี่น้ำไหลสวยเย็น นี่มาตุกตีตรงนี้ฝนตกตุกที่ เป็นอาตันหรือวันนี้ก็รักตีอย่าตกนะ เนี่ย มาเลยที่ก็ เราเดินหน้าโฟงก่อนนะ เราลองเดินหน้าโฟงอะไรไหม ตัวนี้ดีว่าแล้วจ้ะตัวจานในตำนาน มันเล็กกว่า อันนั้นมันเยอะมันลงยาก เราเดินหน้าโฟงอะไรก่อน จำกันไม่รู้ปลากัดยังเลยไหมนี่ เนี่ยโฟงอย่างแล้ว มาละ มาแต่รู้แต่บิ๊ก มาเลยมาเลยมาอยู่ใต้รูปใต้รูปมา
ข้ามปือแล้ว
เดินมาเลยตื่นแล้ว เอา นี่อยู่นี่พอ นั่นแหละ นะ ใต้จีไปเลยเดี๋ยวนะ เอา แต่กับเจ้ากับมือนี่ ตั้งกันแต่กับมือนี่ นะ คือเขา อุ้ย <laughs> ไม่รู้ เอาลองดิ งานนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวดิ นี่อยู่นี่อยู่นี่ อ่ะโอเคเอาแต่อย่างโป่งเอา
ไม่ไปบ้าดีอะ
นั่นอยู่เลยนะ เอาดีดิ มาโบ้มาพวกนี้ นี่เอาเลย โชว์สักกันหน่อย ผ่านเอาให้เหลือนเลย อันนี้ กวงก่อนกวงก่อนเดี๋ยวตึงนี้ก็กวงไปพอปรากฏ จุ่มจำจุ่มจำกันละเดี๋ยว ตัวไม่ใหญ่แต่ใดนะแต่ช่วยนี่ตัวกันหน้ากลางนี่ นี่ที่เป็นว่องแบบนี้
ตรงนี้นอนตรงนี้เดียวหรือว่าตรงนี้คนเดียว
ดูแก่ๆนี่ยังนวดใต้นวดตาวัวนอน มันจริงเหรอรู้อินกวงเย็นนี่แต่ว่าตัวเล็กนะ เหนียวก่อนเลยนะ
วัดวงไงเดี๋ยวนะ
เปิดกวงเลยอะไม่ปื้อปล่อยก่อน ไม่ปื้อไม่ปื้อแต่ว่ามันกว้างมันเล็กเลยเดี๋ยวแต่รถเลยวินตัดแต่ก่อน ได้ไปเลยนี่โฟ หน้าโฟงเราตามเลยนักแล้ว ตามแล้วครับมา ไปเลยว่านุ่มมา โอ้ป่าบนตรงนี้เลยวะ ใต้ก้อนก็ได้ใช่ไหมนี่เดียว ใต้ไอ้ทางนั้นตัว ใต้เห็นแต่รถเลย มาละเดิมทาง มาวงกันนี่ เดี๋ยวครบจับก็ได้ ไอ้ใต้มา ครบจับได้หรือเปล่าใช้กับมือมาแต่รถเนี่ยโป้งเข้าไปนั่นใช่ไหมอาจจะโป้งมาดู ยังนี่แต่รถในนี้
มันก็เอาวงไว้
มันเดินก้อนมาแต่เดินนะ มาเราก็เดินแควกหน่อยๆที่เป็นว่างเป็นว่างเล็กๆมันรอยตีนก้นตีนอะไรปะนะ ถ้าก้นไม่ก่อยกวนนะยังเละ นี่ฟักเป็ดกันยังนี่ มันอยู่อัน อะไร มันเหรอวะ เห็นไหมเอาเลย ว่าเล็กกว่านี้ต้องเอาได้ เยอะไป เอา ขึ้นหน่อย
ลุด
ลุดไป เอ็นแล้วเดี๋ยวนะโยน
นี่อยู่นี่
เอามา
มีอะไรนี่
อ๋อนั่งตัวปูนั่นแหละอยู่อันนี้ อยู่อัน
กูตรงอยู่ตรงนี้
มันละเงียบเก่งเลย
นี่ว่าไม่
อยู่กับเมียเดี๋ยว พอมา จับมาเลยที่ เอาน้ำขึ้นมากันนะไม่ต้องแค่ตุ่มไปเลย ก็มาป่านนี้ไปกันนะอ่ะ มันอยู่นี่แล้วนี่ นี่มาในนี่ มานี่มานี่มานี่ มาตรุดเดินหน้าให้ก่อน เอาจึงจ๋าจึงจ๋า อย่างนี้ ใจเย็นๆเดี๋ยวใจเย็น เนี่ยนี่กล้องเรานี่ ได้ไหมจัดได้ไหมหยดตึงจ๋าใจจ๋ามาลงเลย นี่มันกันแล้ว นี่ครับนี่ มาใจจ๋าไปก่อน ตัวเล็กนี่ กระจิตริด นะไม่ต้องเอานะ เอาไปก่อนไป มาตัวได้ เนี่ยตีปันเนียหน้าโค้งนี่มันกัดมันนี่ตีปันนี้มันกัดได้เป็นเลยนี่ ตัวนี้เล็กๆ ได้เลยเพื่อเจอฟองบิ๊กบิ๊กสวยๆนะ ก็ตามมา เนี่ยนี่กล่องนี้มาได้ ครบลงในใจมือเลยที่มานะนี่ มันอาจจะไปแต่กับเราจะเควกยับๆนี่ครับผมเอา ถือไป ยกกันนะยกขึ้นมาเอ็ดเลยเอ็ดเลยเดี๋ยวเอ็ดเลย ชูขึ้นมาเลย ชูขึ้นมาเลย เนาะ เรื่องโรยตัวดีช่วย ช่วย สวยนัดกับ ว่าเปลือ อ๋อ เดี๋ยวถ้าเกี้ยวปึ๊ดเดี๋ยวดูอยู่ดูตัวเกี้ยวนู้นนู้นอยู่นู้น แล้วมันจะอยู่วังเล็กๆไปนั่นนะครับ นี่อันบองไปทางทีมอยู่แล้ว อันบองไปทางทีมอยู่แล้ว เล็กๆเลยน้อยๆนะ อันที่โค้งอยู่แล้ว เล็กๆเบาๆมัน เล็กกับมือ เล็กเบาๆ มา เราดูหน้าเลย เดี๋ยวปบตรงกลางโค้งนะโค้งเย็ดๆแต่ว่ามันไม่เคยกวนมันก็ มันนี่แต่เนี่ยทีมอยู่ใต้ใบไม้ไปเนี่ย มันอาจจะมีปลานะแต่เราห้าโค้งไปก่อนนะ ถ้ามีโค้งแบบนี้แสดงว่าไม่มีคนมานี่มันได้วันละ ก็ลองตักไปเลย อันนี้ก็ลองตักไปเลย ข้าวก้าวกับเป็นที่เตรียมตาเนี่ยเราเป็นโค้งมันนั่นไง ได้ไปแล้วไหม น่าจะมีปลาก็ได้ลองตักเลย ลองตักเลยแต่เป็นวังๆน้อยๆน้อยๆตักเลย เห็นนะ ตัวนี้ไม่แน่ใจไม่แน่ใจนี่ก็เบอร์ตรงนี้ ถ้าเป็นฟองเล็กๆมา แต่ตากับมือเนี่ยเอ้ยนี่เลย ตอนนี้ก็ฟองเก่าละ เออไม่จ่ายไม่จ่าย เดี๋ยวนี้ นู่นปลาตัวเมียแต่ว่าวิ่งเลยอ่ะ ไอ้ที่ปลาตัวผู้อยู่กันไหม เนี่ย เห็นเลยปลาตัวเมียเนี่ย ตัวเมียตัวเล็กนี่ นี่ปลาตัวเมีย ตัวเมียไม่กัดโฟงนะครับ นี่แต่วันนี้น่ากัดโฟงอีกแล้วนี่ แต่ว่าไม่มีปลาอยู่นะ ไม่มีกัดโฟงไปลองหาไปเรื่อยๆนิดเดียวแล้วยัง อันนี้ไม่รู้โฟงปลาเลยปลาเล่มไม่รู้ไหมขึ้นจุ่มๆไปเลยก่อน นี่ตาบนนี่ ตามกันมาเลยกบ ได้จับฟองปลาฟองมั้ง ยัง นี่มันกินอยู่ใต้ใบไม้ปะนี้นี่ เหลือกไปยับๆเลย ไม่รู้คันมานะก๊บนะคันมากันก๊บ หมดแล้วก็เปิดแถวนี้ น่าจะหมดโป่งอ่ะ หมดโป่งหมดวังอ่ะ โอเค เสร็จสิ้นภารกิจตรงนี้ ลองเลยเที่ยวทางนู้นกันภารกิจ ไปแต่ปะนู้น มาละ นี่อันนี้ ดงบอนครับผม มาเลยมาเลยตอนนี้ดิ มาเดี๋ยวไหน ตรงเนี้ยไม่นั่น ตรงนี้เรื่อยๆ เย็นเย็น เนี่ยปไปแล้ว ปกบ ไม่รู้ตัวอยู่ไหนดิ ให้กบจับเลย เอาตื้อแต่รถเลยเราจับอีก ตั้งจ่าเลย ไปเลยแล้วมั้ง นั่นเลยดุกดิกดุกดิกอยู่ตัวใหญ่ตัวเล็กแต่ว่า นั่นเลย
โอ้
จะได้ไหม
จะมันทีบเหรอ
ช่วยเดี๋ยวนะ ตัวเล็กแต่ช่วยนะ
มันที่ตองเลยนะ
หัวไม้นี่
โอ้
จับแล้วไปแล้วไปแล้วเล็กจับแล้วมันไปเยอะ ไปเยอะ ตัวไปก่อนตัวไปก่อน นี่น้ำ มันมาแล้ว เดี๋ยวมันไหนวะนะกดลงไปได้ก่อน นี่คือ ถ้าดูเรื่องมันแล้วอย่างนี้ต่างนี้ถ้าบ่
มาที่
มาเดียว ไปเลย นี่คือจะมีอะไรได้ โค้งเลยโค้งก่อนนะ
คนใหม่อะ
ก้นน้ำตา
หนกเงี้ยรอง
หัวหลักยกมันมาเลยตา โอ้โค้งหลักยกมันมาเลยดิ ตัวมาใต้ต่างนั้นเลย
โอ้
เลยเลย
จังว่า
หลักยก ไม่พ้นได้ตาแต่รูดมาจมแก่ๆเลยพี่ จะเจอตัวไหมนู่นหลักยกมันตัวมัน เอา อะไรอยู่ครับอุ้ย
โอ้เกมร้อย
เดี๋ยวไม่รู้ดิ
นั่นนะอยู่นั่น
ว้าว มาเลยมาเลยมา
อุ้ย
หลักยบอยู่ หลักยบตัวเล็กแต่แก้มนะ จัดการปลาบาน <laughs> ไม่ปลดได้แต่เอามาเร็วไป กันเลยกบเป็นไหม เก็มไหม ก็ป่ามาตรงนี้กันมั้ง นั่นเลยกบ นั่นเลยกบ
โอ้
อย่างตัวไม้เอามาเก๋ๆเลยกบ อย่างตัวไม้
ลวงไปเลยก่อน
เลย นี่ ไปไหนกันหนึ่ง นั่นนี่ได้แล้วก็บื้อ นั่นนี่
อืม อืม
ปากโป่งปีแต่หนูทีนี้มันใจเล็กแล้วแต่ โอ้ ไป ฮ่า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 ใส่มินิ ใต้ตา อ๋อวันนี้ใส่มินิไปตรงนี้ จะกัดโป่งด้วยเดียวนะ อันนี้เรามากัดไส้ปลากันนิดนะครับเพราะว่าบางทีมันอาจจะมีไส้ตัวเล็กตัวน้อยอยู่เดี๋ยวเราจะปล่อยเขากลับนะครับเราจะเอาตัวใหญ่จากตรงด้านตัวกลับบ้านโปนะ เอาไอ้เขา จะช่วย อ๋ออะไรตัวใหญ่อยู่เดี๋ยวเราจับได้บ้าง อ๋ออะไรตัวใหญ่อยู่นะ นี่ ตั้งก่อนก็ได้ปลากลิ้มปลากลิ้ม ตัวใหญ่ก็ตามตัวพอ หนึ่งตัว ตัวใหญ่ๆ อ๋ออะไรที่จูก่อนจูก่อนได้สองตัว ได้นะได้นะได้กล้ามตัวนี่นะ กดลงไปที่บันนี้หยิบพวกทันที กด โดนไปนะ ตัวนี้จะได้
ตัวตามพี่เหมือน
แต่ได้อยู่นะวันนี้ตัวใหญ่อยู่บางตัวตัวใหญ่อยู่เนี่ย ไหน เอาไหนตัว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 นั้นตัวนั้นเลย กดไป ตบน้ำเข้าไปใน ไม่ปลื้ม รีบน้ำเลยอะ
ไม่อย่าบีบ
เย็นตัว
จำมันนี่นี่
อ๋อเย็นตัว อ๋อ โอเค แต่อะไรเซ่ไหม
มัน
เทตัว สุดหมดนี่ตัวนี้ตัวนี้ เอา โอเค เอากลับไปมาเอาปลาไป
บาปเลยนะ
เรียกปลาไป130ตัวน้ำตีน้ำลึกๆก็ได้ น้ำปังเนี้ย ไหนเนี้ยได้อยู่ได้อยู่
โอ้ย
นี่ตรงนี้ เอาตามตัวปลาปล่อยก่อนกูตัวนู้นช่วยกันในเกลืองนะโอเค เอาไป โอเคพบกันไหม ปีหน้าเบอร์เธอ <laughs>
มันไม่เป็นเลย
ปีนี้นะว่าเนี่ยไม่ทันแล้วก็โอเคนะครับฝากคลิปนี้กันไว้ด้วยนะครับสาโรจน์วิถีใต้ อย่าลืมกดติดตามกันนะครับผม ลาผู้ชมกันครับผม ครับสวัสดีครับ
อย่าลืมติดตามดาวน์โหลดนะครับทุกคน
<laughs> ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ